สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับคุณสุวรรณิสาแน่งน้อย ผู้ประกอบการนำเข้าแรงงานพม่า และเจ้าของธุรกิจหลากหลายสุวรรณิสาเป็นเป็นคนมอญที่สังขบุรี ในคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณพี่กัมปนาท
ขันตระกูล
กัมปนาทขันตะโกนสติงเกอร์ของช่อง ทีวีหลายช่องพี่กัมปนาทนั้นตอนนี้ทำอยู่ที่อะไรบ้าง
อ่าททบห้า
ททบห้า
เนชั่น
เนชั่น
ไทย พี บี เอส
ไทย พี บี เอส
เวิร์กพอยท์
เวิร์กพอยท์
ทู
ทรู
ข่าวสด
ข่าวสด
ครับ
หกที่
ครับ
ถ้าได้เงินเดือนเดือนละหมื่นก็หกหมื่นดิ
<laughs>
<laughs> ในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ ต้องต้องดิ้นรนนะข่าว
ใช่ครับ
โอเค อ่าพี่กัมปนาท คุณสุวรรณิสาเนี่ยน้องสาเนี่ย เขาเขาเขายังไงกับที่นี่บ้างมาดูแลอะไรที่ อ่าเป็นใครอะไรยังไงที่นี่ที่พี่มามาสัมผัส
ก็เท่าที่สัมผัสดูก็ สุวรรณิสาเนี่ยจะอ่าเป็นคนได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับสังคมทำธุรกิจแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนที่เนี่ย อ่าขอความร่วมมือมาเนี่ยสุวรรณิสาจะช่วยตลอดไม่ว่าจะเป็นโครงการ อ่าซ่อมสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้โครงการเปลี่ยนโถส้วมให้ให้ผู้สูงอายุของ
ตอนน้
อ่า
ทางอำเภอเนี่ยสุวรรณิสาเป็นเจ้ามือให้ตลอด
อ่า เป็นเจ้ามือ
ครับก็คือคือช่วยให้สนับสนุนทุนทรัพย์
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยครับโรงเรียนหรือวัดต่างๆแล้วแถวนี้เวลามีกิจการอะไรเนี่ยก็ เอามาบอกมาอ่าสุวรรณิสาก็จะช่วยตลอด
ครับ
แล้วปีเนี้ยโดยเฉพาะที่วัดหนองส้มเนี่ยกฐินเนี่ย
อ่า
ำเจ้าภาพ
สุวรรณอ่าสุวรรณิสาจองเป็นเจ้าภาพด้วย
ครับผมตอนนี้ผมจะคุยกับสุวรรณิสาเป็นภาษามอญ ล้วนๆไม่มีภาษาไทย เพิ่งมองเรื่องเซมโมจีนามาตอนนี้เซม
อ่ามังเอ้ยแล้วก็เยอะปล่อยหนุน
ตอน ตอนนอเยอะโมจี
ตอนปล่อยหนูก็ย้ายป้าย้ายป้าก็ย้ายปล่อยหนูเตอร์แต่ก็เด็กๆอ่ะ
อ่า อ่า กลางกลางโนแม่
ปล่อยหนูเดินเยอะเยอะเยอะ
กลางกลางกลางทั้งห้อย
ใต้ห่อใต้ห่อตัวนี้ก็ปุ้ยก็โอนสัญชาติไทยตัวชัยโย
อ่า
ชัยโยยาย
อ่า
น้ำตก
นุ่มบอเตโมจี
ปวดแต่นมปอ
ปอน
เยอะปอปอ
แต่กลาง กลางกลางนม
นมน่าหาอะไรจะเยอะ
แม่ป้ายังหนุ่มอ่ะ
No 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 no
แต่ป้าเราป้าเรากลึงมองตรงนอกเลย
นอกก็ได้ป่วยย้ายเลยทำธุรกิจอัวมหาชัยลาโนมหาชัยก็ได้ธุรกิจก็ได้อัวขยาย
อ่าอ่า อ่า
ขยายขยายตัวนี้อวดเลยด้านต่อดัวนอไปเตอต่ออัว
อ่า อ่าใช่
อัวด้านต่อตัวนี้อัวสร้างห้องแถวสร้างห้องแถวตัวนี้อัวโลนก็คงกระโลนจะนอมอง
จ้าฮะ อ่า
มองบาดล้อมพระจารย์ตัวแม่
กลึงในในมวลหนึ่งที่ที่ที่อ่าลูกกลึงหนึ่งเสมเนาะลายมอง
เยอะ
มาจิสักบาปล่อยราคาปน
อ่านางข้าวได้ดูมาน้ำเต มัวละ
มัวหลักนี่บ่บ่
ในหมื่นในแสน
ฮะมามากอดมากอด
อ่าบาบากนมมาเมเมนางข้าวเยอะ
มา อ่า แต่ตรงนอกโนโมนมาจิโนโมนนี่มันเนี่ย
อันนี้ก็ได้มัวลานนมมามัวลานปรางมาบาเข็ดเนาะนะมัวลาน
ฮะ
มาลาน
คือตกใจนะครับคนมอญมาอยู่ที่นี่หนึ่งล้าน
อ่าประมาณห้าสิบห้าสิบพม่า
คนมอญกับพม่าห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ
รวมแล้วประมาณหนึ่งล้านคน
อ่าประมาณนะ
เนี่ยเพเพเนาะวัดหนองน้ำส้มเนี่ยเป็นวัดมอญ
อ่าวัดวัดไทยวัดไทยวัดไทย
วัดไทย นมนิมนต์ลึงโกลนโกลนปากกซอเนาะฮาลายมอง
คือ ยามาเดโตปากุซอโตหมอตัวนี้หลวงพ่อคนใจดี
อ่า
ให้เชิญข้าวเจ้าปากุซอก่อนมาเนาะอย่า
อ่า ปากกซอ อาจารย์เพเนาะฮะโดดโมนฮะโดดเซม
ฮัดเซนฮัดเซน
ฮะโดดเซม เอ้ยนี่แต่ฮะโดดโมนกันเลยแต่โมนก็ก็แต้มยัง
อ่านี่ต้องฮัดมอนแลดนะโป
เยี่ยวเฟอร์แนม
ยามาปวกุ้งกระลุนตหมอตัวนี้ต่อเชียอุนตได้ชอบตหมอตัวนี้หลวงพ่อดูแลอย่างดีเนี่ยพาวศพตหมอตัวนี้
อ๋อ อาทานิมนต์ทีม
อ่าหลวงพ่อมาเลยจัดการให้ทุกอย่างเลย
ทำ ทานิมนต์ช็อตนี่นี่แม่ช็อตเนาะ
อ่านอดีเนี่ยเนี่ยจ้องกันเนาะอ่าหลวงพ่อโตเบียบริการอย่างด
เนี่ยจองก่อนเนาะ ตอนนิมนต์ช็อตตีอยทานี่เนี่ยเกตเนี่ยเกตจูเรียงห้อยนะจูจอเนาะ
อ่ายามาจะต้มก็แรงหัวปุดีนี่โตจอก็อุบาทอ่าโยเบียงก็ก็จัดการก็หอหลวงพ่อใจดี
อ๋อ อ่า มนมนมนจะจอดปากกส
มอนป่วยจะจัดปากกุศลหลาย
มนมนจะจอดปากกส เนี่ยปากกส ปรับตอบนี่เซม
เยอะ อ่าเส้นก็มอนดีจะจะกว่าฉีดนี่ป่ะนะมอนป่วยจะนอดี
อ่า มอนมอนกับไทยรวมกันแล้วอ่า
อ่าอ่า
ปรับปรุงปรับปรับตัวเข้ากัน
เยอะ
ดุนฝ่าหมูกันเรียนใจ
อ่าควาเลยจ้ายี่ควาทั่วๆไปเลย
ฝ่าฝ่าเซม
ควาใส่เยอะ
มนนึงแถวนอนยังยังโดนฝ่าหมูครับ
อ่าแต่ตอนร้านเพียเนาะเนาะร้านเพียที่ตัวจ้าว่าที่หมักเลยตัวโดนโดนเสียเกตอ่าโดนความมอนปุ่นอะไร
อ่า โดนฝ่าโมน
อ่า
มนมนโดนฝ่าหมูครับ
อ่าควาเส้นก็ได้ชลาที่จะตัวซอที่โอ้ตัวมอตัวนมาเลยตัวร้านเสียควา
นุ่มนุ่มมวนนี่มนสอเจีย
อ่าหนูมาตีตาได้ตาไปจะไปรออ่าตีตาได้เยอะ
ลองเราซาเตะนี่มนสอเจีย เนี่ยเนี่ยเกตเนี่ยเกตหมูเกลิงดอนเดอแมงเกลิงสอกับ
อ่าพยากระปุดเดินเจอดีฮารอกโตฮารอกกาตัวมอกระปุดเดินเจอนมหอ ช่วยช่วยมอนมอ่ะ
นุ่มนุ่มนุ่มหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเซมกับู
อ่าอาล โตอาลูฮารอกา
อะ
ฮารอกฮาวาย
อะไรวาย
กาโกโก้ กะกะกะจะนะ
ปลาแห้ง
ปลาแห้งเออจากก็ตัวจะกดเสียแป้งอ่ะปืนจะนะถั่ว
อ่า อ่า
อ่าถั่วเน่าเออจากก็
อ่า กลังนูเดิงมอนเดิงเรือแม่
เยอะเยอะปล่อยจะเดินไปหอเยอะเยอะ
ลูกเลิงลูกลูกเลิงหลองคลองรอ
อ่าจากจังหวัดตากแม่สอด
สินค้าจากจังหวัดตากแม่สอดที่มาขายกับคนมอญทั่วประเทศ
ตากแม่สอด ใช่ใช่
เสาะเสาะด่างหมอง
มันไม่แพงหรอก
ผมถามว่าขายแพงไหมเสาะด่างหมอง
ด่างเซโป ไม่ด่าง
ผู้ด่าง
เยอะ
อ่ะนี่โมนนะเนาะ รู้ ทะเลาะกันไหมทะเลาะอ่าก็ทะเลาะกัน
อ่าทะเลาะกันไหมมั่วบุมั่วใส่บ่นะเนาะมั่วบ่
ทะเลาะนิโมนฮามุ อ่าทะเลาะนิโมนฮามุ
อ่ากลัวแกรกกลัวนี่ก็
อ๋อรังแกกัน
อ่า กลัวมั่ว
คือคือรังแกกันกับทะเลาะกันเนี่ยภาษามอญจะใช้ว่ากรอแกรก
กลัวแกรกกลัวนี่ก็
กรอแกรกกรอกรอก็
เยอะ
นุ่มมัวนุ่มมัวมัว
มั่วบ่มั่วบ่สองมากนอกก็ดีจะมองเข็ดนอกก็ดี อยู่แบบญาติพี่น้องเอ่อชาวบ้านจะน่าดีดีชาวบ้านด้วยวัดหนองส้มน่ะดีมากแต่ช่วยคนมอญปุยผมก็
อ่า อ่า อ่าอ่า นมนมนมนี่เซมฮะนี่มนเยอะอะไร
อันนี้ เส้นก็ดีเนี่ยได้พัฒนาขึ้นเยอะได้ดีก็คนมอญคนพม่าเนี่ยก็ดีพื้นที่นี่ได้อยู่แบบญาติพี่น้องกันไอ้ผมก็อันนี้ก็ดีเนี่ยสินค้าต่างๆขายของเขาอยู่ได้เราอยู่ได้อ่าคือทุกอย่างก็ช่วยเหลือกันที่นี่นะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า อ่า
ก็ส่งมาไม่มีปัญหาเนี่ยปัญหาเนี่ยมัวไม่เกิด
อ๋อ ในมวลหุแต่จอดในเซมฮะลอกำ
มัวบุนะมัวแสบมัวบุมัวบุส่งมากก็ช่วยเหลือกันเยอะ
มัว มัว อ่า
ไม่มีไม่มีเรื่องคือว่าชาวบ้านไม่ชอบยังไงยังไม่ไม่มี
หัวมัว
มัวบุมัวบุ อันนี้ก็ดีอยู่แบบญาติพี่น้องกัน
อ่ะ นี่นี่โมเดิงเม พึงมองเดิงเซมโมจิ ทางเขาทางอะไรเดิง
ถ้าห้าดีประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โมจิ
ดูเขตนอกนะห้าสิบห้าสิบของพม่า
อ่า โมจินี่
อ่ามันจะนี่เดียวประมาณกี่คนก็ประมาณหกหกพันถึงมอนปุนเนาะบ้านเนาะเออตัวเนาะหกพัน
จะกี่คน ตรงนั้นนะ ตรงนี้มีมอญมาอยู่ประมาณหกพัน
หกพันถึง
พม่าหกพัน ก็ไปหมื่นสอง
ถึง ถึงถึง
มาก <laughs> มากกว่าคนไทยอีก <laughs> เสร็จเรียบร้อย
เคยมามีลายจุด
อ่า
ลายจุดไม่ใช่แค่จุดนี้ไง
ตา ในมวลมาเนาะนุ่มพลังหมอมนมโมจิโมจิโมจิเพ
มันเลย แพ้ก็ได้นอกก็ได้แพ้มอนปนมัวปูอันนมาดูเพชรข้างในโน่นเลยนมาดูเพชร
โมมัว อ่า โมโนโนโมจิเพ
มาปวดแพ้
ปล่อยเพ
เยอะเยอะ
ในมวลเรื่องเพเพมวลในในมวลโกนในมวลดังเซมเนาะยังนุ่มพลายมอง
ยังยังยังมีอยู่มีอยู่
มดยังยังห้ามมวลมอง
อ่าแต่มาอ่าน้องมาน้องมาใช้ชีวิต
อ่า
มอนถึงอะเข้าไปข้างในนะชีวิตคนมอญเรา
อ่า อ่า
มาแล้วเราได้ เดมปรองลายหมดเลยมองดูได้อ่าอย่ามามีเวลาดีก็พาไปมองโมก็ได้หมดเวลาอยู่
อ่า อ่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะมาทำคลิปวัดมอญในเพชรบุรีมี่อยู่สามวัดโดยให้น้องสาเป็นคนนำพา
<laughs> ใช ค่ะ
ในมน ในมนอะเยอะในมนอะเยอะอะไรดังดังนอกโมนโมจิอะเยอะโมจิ
มี ยศ แต่งแต่บุนะ
เกี่ยงไปแก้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 
คนแก่ๆ คนแก่ๆอายุแปดสิบก็มีร้อย อ่าประมาณเก้าสิบก็มีอยู่อยู่เนี่ยยังอยู่เลย
ตอนนี้มน ยังมีคนมอญอายุแปดสิบเก้าสิบปี
เก้าเก้าสิบมีอยู่
เอ้ยคนเจ้ายังห้ามมนก็มอง
เกิดเกิดเกิดเข้ามาเนี่ยเกิดมา
คนเนาะ
ถ้าถ้าไปยกล็อกเตอร์อะไรเงี้ยล็อกเตอร์ก็คุยได้ฟังได้
อ่า
แต่พูดมันไม่ค่อยได้เยอะอะไรเงี้ย
อย่าทำอย่าทำอย่าทำอะไรอย่างอย่างเราอย่างวัว
อ่ายังยังยังเรียกมนกลางๆ
<laughs> มอนกลางกลาง
<laughs> มนแบบพูดมันไม่ค่อยได้ไงห้อมห้อมประมวลไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ไกลไกล อ๋อ อันนี้ยังประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมพูดภาษามอญได้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่า อันนี้ก็แค่ไม่ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ถึงไปเมืองมอญแล้วรอดไหม
รอดได้เยอะ
ไปเมืองมอญแล้วรอดเอาชีวิตรอดแต่คนมอญที่พม่า
ได้ ได้
พูดไทยได้เกือบหมด
ได้หมดใช่
เป็นเรื่องแปลกนะครับว่า <laughs> คน เราไปเมืองพม่าเนี่ยไม่อดตายเพราะว่าเราเพราะว่าคนพม่าพูดภาษาไทยได้ฟังภาษาไทย
ใช่ ถูกค่ะถูก
อ่ะ เทศกาลมอญเทศกาลมอญอันนี้มอนทำหม
อ่าแพงแพงมอนแพงกระตากระตาโต
อ่า แพงมอน สงกรานต์
อ่าตัวนี้
เทศกาลมอญก็คือสงกรานต์
งดซอยวอ
วันพระโวเข้าพรรษา
วอโตมาโต ข้าพรรษาวอ
เนี่ยแถวนอนอยู่โกลนไฟหมก
กว้านก็ดีกว้านทั่วๆไปแหละประเพณีของคนมอญเลยนม
อ่า เพชรบุรีเนี่ยอยู่โกลนครับเนี่ยเนี่ยก็กาละแมก็กายซาแต่ก็ว่า
อ่า กะละแมโนโนโนโล
เราเหรอ
เรามาเสียข้อเนาะกะละแม
<laughs> ผมถามว่ากาละแมที่นี่อร่อยไหม
อร่อย
กาละแมมอนจะมันใช่ไหม
ใช่ใช่
กาละแมมอนจะมัน ก็คือกิโลหนึ่งเนี่ยจะใส่มะพร้าวสิบลูกไม่เป็นอย่างน้อย
ใช่
ยอดนมโกนมาที
อ่า
ผมถามว่าวันที่สามมีลูกกี่คน
สอง
เนี่ยห้ามโมนุเฟอร์
ก็อ่าห้ามนยังไม่ถึง
พูดมอ พูดมอนได้เล็กน้อยแต่ไปเรียนลงลูกชายลูกสาวลูกชายไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์
ใช่แต่ ค่ะแต่ตัวนี้ก็กำลังพัฒนาให้ลูกอยู่ให้พูดมนบ้าง
อ่ะอันนี้
ค่ะ
นี่มอนอ่ะนมนมโตนโตนไหลเซมอง
เขาต้องเลยเซเนี่ย
คือผมถามไว้สาว่ามีการเรียนภาษามีการสอนภาษาไทยในภาษาในหมู่ชาวมอญพม่าหรือไม่ ไว้สาบอกว่ามี
มีมีมี
เพเนาะหนูมัว
แพ้นอมัวบุเพหตาแต่นอ
เพนี่
เยอะ
นี่นิมนต์นิมนต์นี่นี่นิมนต์อาตนเราเรา
เยอะเยอะเยอะลายตายมา
อะไรมา คำว่าโรงเรียน โรงเรียนภาษามอญเขาจะพูดว่า
แพ้
เพเพต้นเราถ้าแปลเป็นไทยก็คือวัดสอนหนังสือ
แพ้ต้นลอย เยอะ
มองมองเรื่องโมนเต เนี่ยเพต่อต่อต่อเพต้นเรา
แพ้ต้องลอยจะกอกเสีย
โรงเรียนหัว
โรงแรมก็ได้เดี๋ยวกอกเสียแพ้ต้องลอยมี
เพเพต้นเรากับเพเนาะนุ่มนุ่ม
โน อันนี้ก็ได้เดี๋ยวกอกเสียแพ้หรือจ้าอย่างอ่ะอ่ะเวียดได้เดี๋ยวกอกเสียแพ้ฮะต้นลอยมันไม่เหมือนกันคนละ
อ่าอ่า อ๋อโอเค
คนละแบบอ่ะ
<laughs> ก็คือที่นี่ วัดอย่างเงี้ยก็คือวัดพระเพเพแปลว่าวัดพระ
แพ้ อ่าแพ้ เวียดก็ได้
วัดไม่ใช่อ่า
อ่าเวียดแพ้ฮะต้นลอยอ่า
แต่ถ้าเป็นโรงเรียนก็ใช้คำว่าวัดเหมือนกัน
แพ้ฮะต้นลอย
อ่าแปลว่าวัดสอนหนังสือ
อย่าอย่า
เพตอนเราก็เพนี่ใช่เนาะโมโมโนมัวมองก็ อยู่ที่เดียวกันไหม
อ่า บางบางจุดก็มองตาตอบบางจุดก็ได้เดี๋ยวมองโคนนี่ตอบนี่ก็
อ่า อ่า เพราะ นี่จะมนใช่นิมนต์เปลืองมัวนะเพเนาะท่านนี้
แพ้นอกก็ได้ยาสนามีงานต่อมาตได้เชิญ
นิมนต์
ผ้านิมนต์มาจากที่โน่นก็มีแต่หลวงพ่อใจดี
อ่า
มาได้หมดคนมอญพม่าใครก็แล้วแต่
อ๋อ <laughs> อ่า
มาได้หมดหลวงพ่อคนใจดี
ส่วนนิสาพูดถึงให้ข้อคิดถึงคนมอญที่เป็นคนไทย
อ่า ค่ะ
เหมือนคนนอนที่เป็นคนไทย นิดหนึ่งว่า พูดอะไรก็ได้สักนิดถามถามตอนนิมนต์
อ่า มอน สมาแต่มอนรองมอนอ่ามอนท่อมอนปูมอนล่อตาตามอนเดินเตอตาตามอนเดินเส้นตาตา
อ่า อ่าอ่า อ่า
เชิญนี่ก็ดีอย่ามามอนมอนปุ้ยก็มอนปุ้ยเชิญนี่ก็ดีชานี่ก็มันตาตาเอ๊ะเนี่ยเลยมอนถ้ากาเลยมอนแล้วก็นะ
อ่า <laughs> คือ
มอนท่อมอนอย่า
ก็คือมอญไม่ทิ้งมอญ
ใช่ทำโมก็ดีปุ้ยให้แตดมากแวกเดินเตอก็เดินเซนเนาะ
อ่า
ซาก็เป็น เอ่อ เอ็ม วี แล้วก็มีร้องเพลงก็น้องก๊อฟ
อ่า
อยากให้คนมอญรู้จักเยอะว่าเราเป็นคนมอญอ่าตอนนี้มันมีเพลง
อ่า
เราออกอยู่มีอยู่
เป็นนักร้องด้วยเหรอ
อ่าน้องก๊อฟก็เป็นร้องสาก็เป็น เอ็ม วี
เป็นคนแสดง เอ็ม วี
ใช่ใช่
นี่เป็นเป็นดารา เอ็ม วี ของมอนะครับ
<laughs>
น้องสุวรรณิสา
ก็คือช่วงนี้ก็
<laughs>
สาก็เซนในสายช่วยได้สาก็ช่วยอยากให้พัฒนาคนมอญเรารู้จักว่า
นี่
เราเป็นคนมอญ
นี่นี่โมนที่ที่โลนโลนเดิงเซมเนาะ
เยอะ
แต่แต่ต้นเลยเซมนะแต่แต่
ฮะตอนฮะตอนฮะตอน
แต่แต่แต่แต้มเลยเซม
เยอะเยอะ
ถ้าแต้มเลยเซมเนาะ
ก็สบายงานก็
สบาย
ลายกระโลนดิโล
อ่าคลายโลนรัว
โลกว่า เยอะเยอะ
คลายโลนรัว นี่ นี่ครับคนลาวภาษามอญปะนะ
อ่า
แล
อะไรเยอะ
แล นี่เขมรนะ
ก็
เขมรนะ
เขมรก็ได้เดี๋ยวพวกเสียเขมรน่ะเลยอ่ากัมพูชา
เอ่อ นี่
กัมพูชาเขมร
นี่แลนี่กัมพูชาอนุ
เยอะเยอะ
อ่า
หลายออดีเดชาติมอนปวดลาย
นี่นี่ นี่นี่เซมนี่เซมเนาะจะชันนี่โมน
มอนแต่
แต่แต่แต่แลก็กัมพูชาเนาะนี่นี่เซมจะจอด
ได้ได้จะจอดใส่
เพราะนี่เซมนี่เซมอ่านี่นี่แลกับนี่กัมพูชาเนาะอนุ
เยอะ
ปูแฟ
ก็กว่าอะไรอ่ะ
นี่นี่โมนเนาะอาจารย์
เยอะ
โคลนาโลนาลอ นี่เซมอ่านี่เซมชาญ
จะจะชาญเยอะเยอะ
ชาญ ชาญแต่จอด
เยอะ
แค่นี้ครับสำหรับคลิปคุยภาษามอญกับสุวรรณิสา สุวรรณิสา
ตั้งก่อนเยอะเยอะสุวรรณิสาชื่อเล่นก็ชื่อสา
ชื่อเล่นก็ชื่อสา
สา
ถ้าใครจะมา อุดหนุนสินค้าผมทำคลิปที่แล้วไปก็คือธนาคาร
ค่ะ สามารถติดต่อได้
สามารถติดต่อได้อันนี้เป็นมีมี
เป็นเจ้าของเองเออแบบ
สุวรรณ สุวรรณสามีแฟนเพจกี่คน
ก็ติดตามเยอะอยู่ค่ะ
อ่าชื่อเฟซชื่อเฟซอะไร
สุวรรณิสานั่นแหละชื่อสุวรรณิสาแน่งน้อย
สุ สุวรรณิสาแน่งน้อยเฟซของสุวรรณิสาที่เป็น
แน่งน้อยค่ะ ค่ะ
เป็นเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับสุวรรณิสาเนี่ยเป็นคนไทยแต่เมื่อเป็นเชื้อสายมอญสังขะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อมาพ่อมอญแม่มอญสามีมอญ
มอนมอนอาสามีฮามาย
<laughs> สามีพม่าครับ <laughs> ไอ้ จะวางจะวางฮามรีโมนหรือเปล่า
ก็ว่า มันก็ไม่ต้องไม่เยอะ
โอ้โหอะไร
วันนี้นี่นี่เนี่ยอย่าอย่า
อ่า ได้สามีพม่า <laughs> เราจะบอกว่ามีลูกมอญ อ่ะ
ยังไม่ได้แต่งงานอ่ะ
ไม่ได้แต่งงานแต่มีลูกกี่คน
ใช่แค่มีน้อง
ยังไม่ได้แต่งงานแต่มีลูกสองคน
ชาย ไม่มันมีรักน้องชายแค่สองน้องชายไง
น้องชาย
เออ
ลูก
น้องอ๋อ
นาน
ลูกชาย
อะไรวะ อ่าที่มีที่นี่มีชุดมอญขายไหม
มีค่ะมีมี
อ่าอย่างนี้อธิบายให้ฟังหน่อย
อันนี้คือสาวันนี้แต่งตัวมันไม่เรียบร้อยนะคะ
อ่าถ้ามอญนี้วัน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 หลังนี้จะจะให้
ถ้าเป็นมอญก็คือว่าต้องมีสบาค่ะ
สุวรรณิสาแต่งชุดมอญ
ต่อไปน่าจะแต่งชุดมอญให้เต็มค่ะตอนนี้ก็ไม่ก็
เดี๋ยวจะใส่สโลงเดี๋ยวจะใส่สโลงมาทำคลิปมอญ
ดูให้ดูดีเลย
อ่ะ
ค่ะ
ทำอันนี้อันนี้เป็นอะไรภาษามอญ
อันนี้
ภาษามอญโกหมู
เพราะว่าเดี๋ยวกเสียประวา
ปาวาอันนี้กล้องหนูดวงโมนเลย
อ่า อันนี้เราจะได้มอนเยอะเยอะของของไทยก็มีแต่ว่าวันนี้สาไม่ได้ใส่มา
ของไทยจะปักเอา
ใช่ค่ะมาเป็นดอกดอกไม้ค่ะเป็นดอกไม้
ของไทยจะปักด้วยมือเป็นดอกเอา อันนี้เป็นของมอญ
อันนี้คือว่าเป็นของมนมาจากฝั่งโน้นเลยถ้าเป็นของไทยก็คือว่าเรามีดอกไม้ราคาก็
ร้าน ร้านขายของมอญที่นี่มีไหม
มีค่ะมีมีมี
มีหลายร้านไหม
มันมีรายแล้วมันมีมีอยู่
มันมีหลายร้าน
ค่ะมี
ก็ถ้าใครมาปรานบุรีมาที่วัด
มา
หนองส้ม
ค่ะ
เพชรบุรีเพชรบุรี
เพชร
เพชรบุรี เพชรบุรีวัดหนองส้มเขาย้อยเลี้ยงมาจากวังมะนาวประมาณแปดกิโล
ค่ะ
ก็ถึงเจอน้องส้มเอ้ยเจอน้องน้องสา
เจอเป็นบริษัท บี เอส ยู ซี ก่อน
อ่าไปอุดหนุนสินค้า
ต่างๆ
จากธนาคารก็ตาม ตาม เฟซบุ๊ก สุวรรณิสาแน่งเนาะแน่งน้อยมีมี
ได้เลย
YouTube ไหม
YouTube ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ ก็มีอะไรก็ติดต่อหรือคุยกับสุวรรณิสาอ่านภาษาไทยได้นะครับ
ค่ะ อ่านได้ค่ะ
อ่านได้ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะมังเออดาว